สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment นะครับ วันนี้เราจะมาฟังความเห็นต่างชาติเกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่าทำไมประเทศไทยไม่เคยตกเป็นประเทศอาณานิคม สำหรับแหล่งที่มานะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงช่องคำอธิบายนะครับ อยากจะดูก็ลองกดลิงก์เข้าไปดูได้เลยครับ อย่างที่เราท่านๆทราบกันดีนะครับ เมื่อสมัยยุคล่าอาณานิคมในแถบเอเชีย ได้มีมหาอำนาจขาใหญ่จากยุโรปนะครับ นั่นก็คืออังกฤษและฝรั่งเศส ซึ่งรอบด้านของสยามหรือประเทศไทย ตกเป็นเมืองอาณานิคมหรือเมืองขึ้นของสองประเทศนี้จนหมด แต่ทำไมประเทศสยามหรือประเทศไทย รอดพ้นจากการตกเป็นเมืองขึ้นของมหาอำนาจทั้งสองได้ และต้องยอมรับว่านะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องของดวง แต่เป็นการต่อสู้ทางการเมืองที่ฉลาด และแก้กลยุทธ์ที่พลิกความเสียเปรียบให้ได้เปรียบหรือเท่าเทียมกันตลอดเวลาของสยาม และเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ทำให้สยามไม่ตกเป็นเมืองขึ้น จากอาณานิคมทั้งสองมหาอำนาจทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสนั่นก็คือ ประเทศส่วนใหญ่ในแถบเอเชียจะเลือกมหาอำนาจหนึ่งประเทศให้เข้ามาปกครอง เพื่อเป็นกันชนของอีกหนึ่งมหาอำนาจ ประมาณว่าจะอยู่ฝั่งอังกฤษหรือฝรั่งเศสนะครับ โดยการดูกันที่ว่าการทูตประเทศไหนให้ข้อตกลงให้ตนเสียเปรียบน้อยที่สุด เพราะว่าในยุคนั้นอังกฤษกับฝรั่งเศสก็ถือว่ามีสัญญากันแบบลับๆ คือจะไม่ยุ่งกับอาณานิคมของอีกฝั่ง แต่สยามมีความคิดล้ำหน้ากว่า มองเกมขาดรู้ว่าประเทศที่สามารถคานอำนาจของสองประเทศนี้จริงๆแล้ว คือจักรวรรดิออสเตรียเยอรมัน และจักรวรรดิรัสเซีย สยามจึงเลือกผูกมิตรสองประเทศนี้ แต่ไม่ใช่ผูกมิตรแบบการทูต เพราะคิดว่าไม่แน่นแฟ้นพอ กษัตริย์สยามจึงทรงลงมือเดินทางไปเพื่อผูกไมตรีเองแบบกษัตริย์กับกษัตริย์ กลายเป็นความสนิทสนมกันระหว่างราชวงศ์ต่อราชวงศ์เรียกได้ว่าแน่นแฟ้นมากๆเลยครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลสำคัญที่ทำให้สยามไม่ต้องตกเป็นเมืองอาณานิคมของใคร ซึ่งถือได้ว่าเป็นการแก้เกมการเมืองที่สุดยอดมากๆของสยาม ครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ จะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้นะครับ ไปฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์แรกครับ ประเทศไทยบอกว่า คุณสามารถเอาที่ดินของฉันได้นิดหน่อย แต่ไม่ใช่ประเทศของฉันตกลงไหม แล้วประเทศตะวันตกก็ตอบว่า ตกลงดีล คอมเมนต์ต่อไปครับ ญี่ปุ่นเราเป็นประเทศเดียวในเอเชียที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้น โอ้ผัดไทยของฉัน ครับก็ไม่ได้มีญี่ปุ่นประเทศเดียวนะครับ มีประเทศไทยผมด้วยครับ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อไปนะครับ เพราะประเทศไทยมีกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ พวกเขายังได้เรียนรู้วิธีจัดการ โดยเรียนรู้จากประเทศตะวันตก คอมเมนต์ต่อไปครับ ในกรณีของประเทศไทย ชาวยุโรปกลุ่มแรกที่สำรวจโลกโดยเรือก็คือโปรตุเกสและฮอลแลนด์ พวกเขาไม่ได้มีเป้าหมายหลักในการล่าอาณานิคม แต่พวกเขาเน้นการค้า ซึ่งประเทศต่างๆทั่วโลกยินดีต้อนรับ ต่อมาหลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมในยุโรป มีการสร้างอาวุธและอุตสาหกรรม อังกฤษ ฝรั่งเศส และสเปนต่างใช้อาวุธเพื่อปล้นโลก ประเทศไทยเป็นเป้าหมายของทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสในการยึดล่าอาณานิคม และการแทรกแซงทางจิตใจทำให้สังคมที่แตกแยกสามัคคีกันในแต่ละประเทศ ประเทศอาณานิคมทั้งสองตกลงที่จะเข้ายึดครองอินโดจีน การแบ่งอาณานิคมไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาในตอนกลางของประเทศไทย อังกฤษสามารถยึดครองดินแดนบางส่วนได้จากทางทิศเหนือคือรัฐฉาน ทิศตะวันตกมาริทวาย และทางทิศใต้ กลันตัน ตรังกานู ปาลิส และลังกาวี ของประเทศไทยก่อน แต่อังกฤษก็มีศึกใหญ่กับจีนและอินเดีย ดังนั้นจึงมีเพียงชาวฝรั่งเศสคนหนึ่งเท่านั้นที่ยังคงมุ่งมั่นที่จะปล้นประเทศไทย พวกเขาส่งทหารไปยึดล้านช้าง จำปาสัก มณฑลบุรพา เกาะกง ตราด และจันทบุรีของไทย ทำให้ไทยต้องพัฒนากองทัพให้ทันสมัย พวกเขาเปิดศึกมหาเอเชียบุรพากับฝรั่งเศส ขับไล่ฝรั่งเศสออกจากดินแดนได้สำเร็จ โดยมีญี่ปุ่นเป็นคนกลางเจรจาสงบศึก ผลจากสงครามครั้งนั้น ไทยได้ดินแดนที่ต่างชาติปล้นกลับคืนมาเกือบทั้งหมด แต่ในเวลาไม่นานสงครามโลกครั้งที่สองก็เกิดขึ้น ญี่ปุ่นยกทัพเข้ามาในไทยโดยทำสัญญาว่า หากญี่ปุ่นชนะสงครามจะคืนดินแดนที่ฝรั่งเศสปล้นกลับมาให้ไทย อย่างไรก็ตามประเทศไทยยังคงดำเนินนโยบายใต้ดินเพื่อสนับสนุนฝ่ายสัมพันธมิตรที่เรียกว่าขบวนการเสรีไทยควบคู่กันไป หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ญี่ปุ่นแพ้สงครามทำให้ไทยต้องดิ้นรนแสดงความเป็นพันธมิตรเกี่ยวกับภารกิจเสรีไทย เพื่อให้ได้รับการยอมรับว่าเป็นประเทศสัมพันธมิตร โดยจีน รัสเซียลงคะแนนเสียงให้กับคำขอของไทย แต่อเมริกาและฝรั่งเศสไม่ตกลงกับข้อคิดเห็นนี้ ประวัติศาสตร์ไทยและสถานการณ์ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นักล่าอาณานิคมก็ยังคงเป็นผู้ล่าและปล้นโลกอยู่เสมอ เพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตัวเอง โดยขาดจิตสำนึกของมนุษยชาติ ครับความเห็นนี้ค่อนข้างยาวทีเดียวนะครับ ก็เขียนได้น่าสนใจดีทีเดียว คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ชาวยุโรปมองการไกล พวกเขารู้ว่าวันหนึ่ง พวกเขาและชาวออสเตรเลียจะต้องมีสถานที่พักผ่อนในวันหยุด คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อฝรั่งเศสถูกยึดโดยเยอรมนีในสงครามโลกครั้งที่2ไทยประสบความสำเร็จในการทำสงครามกับฝรั่งเศสที่อ่อนแอในการยึดดินแดนคืนมา แต่แล้ว 4 ปีต่อมาเมื่อสงครามยุติลง สหราชอาณาจักรซึ่งพยาบาทและเกลียดไทย เพราะว่าพวกเขาล้มเหลวในการล่าอาณานิคมจนถึงทุกวันนี้ บังคับให้ไทยปลดปล่อยดินแดนเหล่านี้ให้เป็นเอกราช คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันรู้ว่ากษัตริย์รัสเซียและกษัตริย์ไทยเป็นเพื่อนกัน และรัสเซียได้ปกป้องประเทศไทยจากประเทศในยุโรปอื่นๆ ทำไมคุณถึงไม่กล่าวถึง คอมเมนต์ต่อไปครับ ไทยควรได้รับดินแดนที่เสียไปเหล่านั้นกลับคืนมา เนื่องจากในที่สุดเจ้าอาณานิคมตะวันตกที่ชั่วร้ายได้ออกจากเอเชียไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อคุณไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้น ไทยและญี่ปุ่นก็เข้าร่วมทีมกับฮิตเลอร์ คอมเมนต์ต่อไปครับ ยุโรปเราจะนำอิทธิพลของยุโรปมาสู่คุณ ไทย ไม่ต้องเพื่อนเราจะนำอิทธิพลของยุโรปมาสู่ตัวเราเอง คอมเมนต์ต่อไปครับ ทุกประเทศตกเป็นอาณานิคม ยกเว้นไทย เกาหลี และญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไปครับ ฝรั่งเศส เราพยายามเป็นเจ้าของประเทศไทย ประเทศไทย ไม่ใช่ วันนี้นะ ขอบคุณ ฝรั่งเศส มันจะเป็นอย่างไรล่ะ ประเทศไทย ฉันมีเงินมากมายที่จะจ่ายให้คุณ สำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ ก็น่าจะหมายถึงเงินถุงแดงนะครับ สมัยรัชกาลที่ 3 นะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ แม้ว่าประเทศไทยจะได้รับประโยชน์จากสงครามโลกครั้งที่ 1 พวกเขาได้ที่ดินบางส่วนกลับคืนมา คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อไปครับ ไทยรู้จักฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรดี ไทยไม่เคยพ่ายแพ้ คอมเมนต์ต่อไปจากอินโดนีเซียนะครับ รักประเทศไทยจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นคอมเมนต์จากคนไทยนะครับผมมาเขียนไว้ว่าดังนี้ครับ ในฐานะคนไทย ฉันชอบวิดีโอคุณมาก ขอบคุณที่ทำวิดีโอเพื่อการศึกษาที่ดีเช่นนี้ ในโรงเรียนของฉันตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันจำได้ว่าหนังสือเรียนของเราบอกให้เรารู้สึกขอบคุณพระมหากษัตริย์ในอดีตของเราทุกพระองค์ที่ฉลาดในการทำข้อตกลงกับประเทศตะวันตก และรับรองเสรีภาพของประเทศ และฉันยังเชื่อเช่นนั้น หากไม่มีรัชกาลที่ 4 และ 5 บางทีเราอาจตกอยู่ในกำมือของฝรั่งเศสหรืออังกฤษเหมือนเพื่อนบ้านของเราปลอชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครมีข้อผิดพลาดบางประการ แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันรู้ว่ามันยากแค่ไหน แม้แต่พวกเราคนไทยด้วยกันเอง ครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับมีการพูดถึงชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครอยู่ด้วยนะครับก็เป็นความพยายามในการพูดชื่อเต็มของพิธีกรนะครับผมชื่อเต็มของกรุงเทพนั่นเองครับนั่นก็เป็นความเห็นของชาวต่างชาตินะครับแล้วก็มีความเห็นของคนไทยบางส่วนนะครับต่อวิดีโอที่พูดถึงว่าเพราะเหตุใดสยามจึงไม่เคยเป็นเมืองขึ้นสมัยยุคล่าอาณานิคม ครับถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์ไทยในจักรีวงศ์ที่ทรงพระปรีชาสามารถ เวลานั้นประเทศไทยคงตกเป็นเมืองขึ้นอังกฤษ หรือฝรั่งเศสไปเรียบร้อยแล้วนะครับคงจะไม่ได้มีความภาคภูมิใจมาจนถึงทุกวันนี้นะครับจริงๆแล้วเรื่องราวแบบนี้ต้องไป ถามประเทศนะครับที่เคยตกเป็นเมืองขึ้นหรือเคยตกเป็นอาณานิคมนะครับ ก็จะเข้าใจความรู้สึกนี้ดีนะครับจากการที่ส่องคอมเมนต์นะครับไม่ใช่แค่เฉพาะวิดีโอนี้นะครับในเว็บไซต์ต่างๆโดยรวมแล้วชาวต่างชาติก็รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็ทึ่งในความสามารถของประเทศสยามหรือว่าประเทศไทยนะครับในการเอาตัวรอดจากการล่าอาณานิคมของประเทศตะวันตกครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปจากช่อง Up Comment นะครับถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปวิดีโอหรือแปลคอมเมนต์จากเรื่องราวไหนจากวิดีโอไหนสามารถเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ